อากาศก็ดีหนึ่ง นี่ผักกระเทียมอาทิโปไอจิโดลวกเจียวคนมีประโยชน์ ย่อยง่าย
เด็กๆ say hello หน่อยค่ะ เข้าสวนช่วงเย็นนะคะ ถอนหญ้า เก็บผัก ทำอาหารค่ะ เก็บผักอะไรอยู่คะ
ผักโขมค่ะ จะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก
อืม นี่ผักโขมเหรอคะ
ย่อยง่ายด้วย อร่อยนะคะ
ญาติญาติมาเกี่ยวหญ้าค่ะ ผักโขม อันนี้ก็ผักโขมไหมคะ
อันนี้ก็ผักโขมแต่ว่ามันแก่แล้ว
อ๋อ อันนี้แก่แล้ว
เอาแต่ต้นเล็กๆอ่อนๆก็พอ แค่นี้ก็พอกินแล้ว
ลวกจิ้มน้ำพริก
ลวกจิ้มน้ำพริกอร่อย
แบบนี้ค่ะ เล็ก
มันก็เป็นยาสมุนไพรพื้นบ้าน
ๆ ถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้า ตรงนี้เราจะคลุมผ้าดำนะคะ ตรงต้นข่านะคะ นี่ค่ะ
โอ้โห กรรไกร
คมมาก
จังหวะหน้านี้
แบบนั้น
เห็นอันเตยหาสีส้มก็หักคมแรง
ให้มันล้อมรอบต้นข่านะ
มาลองดู
เอาดินกลบนะคะ โอเค ต้นข้าวโพดนะคะ
เหมือนกัน โมเน่กับ ทุกอย่างไป
Jumping ลุกขึ้น โดดโดดโดด เย่เย่เย่ โดดเลยโดดเลย พี่เพลง
แอปเปิ้ล อันนี้แอปเปิ้ลอันนี้เราจะเอาไป เราใส่หมวกเลย
ใส่หมวกด้วยเหรอคะ ไปโดดแล้วไป jumping jumping ตรงนั้นแล้ว jumping เย่เย่พี่เพลงไป jumping กับปันปันด้วย
ต้มอีกต้มอีก
ต้มสดๆเลยค่ะข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะดูสวยมาก
กินกันอยู่ท่ามกลางสวน
ต้มอีกนะคะ เหลือแค่นี้แล้วใช่ไหมคะ
เสียซ้ำแล้ว มันก็มีอยู่ตรงต้นยังไม่แก่ ข้าวโพดข้าวเหนียวสวยมาก
สวย
รอบนี้ไม่พอขายเก็บไว้กินเอง เสีย
สวยมากเลยอ่ะ
มีแต่ฝักสวยๆเลยอ่ะ ขนาดแบบว่า ฝักเล็กๆแต่เม็ดก็เต็มนะ ยังร้อนอยู่ลูก
พี่อยากกินแล้วใช่ไหมคะ
พี่อยากกินแล้วใช่ไหม เดี๋ยวแม่เป่าให้ลูกเดี๋ยวแม่เป่าให้ เดี๋ยวแม่เอาไม้เสียบให้ดีกว่า
ขนมค่ะ อยากกินแล้วพี่เพลงอยากกินแล้วรอแป๊บนึงลูก
เดี๋ยวแม่ตัดไม้แล้วก็เสียบให้
สวยมาก
ไม้ไผ่อยู่ไหนนะ ข้าวโพดก็มีแต่อะไรนะ มันเหลือท้าย
น้องเพลงเหยียบแล้ว
ท้ายๆค่ะ
ๆหนูอย่าเหยียบลูกท้ายๆแต่มันก็เดี๋ยวเอาไปต้มให้เด็กๆกินพอกินได้อยู่
น้องเพลงเหยียบแล้ว
ไปค่ะ
มันแก่จนมันสุกหมดแล้วลูกเอ้ย
งู
ไหนดู
งู
ข้างในสิคะ
ดูสิ เออ
อ๋อก็สวยอยู่นะคะ
สวยอยู่ไปต้มให้เด็กๆกิน
นิดอาบันจะเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ พี่มุก อาบันจะเล่น
นู่นไปดูแม่อิดเก็บข้าวโพดแล้ว ว้าว ได้เยอะมากเลยดูสิ
เอา
ได้เยอะมากเลย
เนี่ย
นู่นตรงนี้ก็ยังมี
ไม่ควรเหยียบได้เลย
เหลืออยู่อีกนิดนึงนะคะ เก็บไปเลย
ไม่เหยียบช่วยทุกไม้คนกูเหยียบบอลพวกเราไม่ควรเหยียบเลยเอา มันมีกี่อัน มีหลายอันเลยเหรอ
เออมีแค่นี้แหละ ในเสียมไหมล่ะ
มันมีอีกหนู
หมดอันนั้นมันยังไม่แก่
มาทางนี้ลูกมาทางนี้พี่ปอนพาน้องมาทางนี้ลูก
เพลง
มาปอนมาทางนี้ลูก
บ้าน
เดี๋ยว มาครับ
นี่ไง
นี่มาทางนี้อู้
อะไรอีกแล้ว
หนึ่งสองสาม โอ้เดินเลยดิ โอ้ ไป
ก็
นี่ตรงนี้ก็เป็นมันเทศนะคะ
มันเทศสามสายพันธุ์ค่ะ
มะเขือ อะไร
มันเทศ
มันเทศ
มีสามสายพันธุ์อันนี้เป็นอะไรนะ
พันธรรมดา
ม่วง purple
ม่วงเพอร์เพิล
ม่วง purple
ตัวนี้เป็นม่วง purple เนาะอันนี้เป็นสายน้ำผึ้งอินโด
แต่น้ำผึ้ง
ดูค่ะ
เนี่ยสายน้ำผึ้งอินโดใบแฉกๆ
ต้นแปลกๆหน่อยนะคะ
แล้วก็ต่อไปอันที่สาม
ตัวนี้จะเป็นซากุระไว้ค่ะ
ซากุระโอ้โหต้นซากุระแน่นอนเลย
<laughs>
ซากุระไว้นะคะ
โอ้เป็นสีม่วงหมดเลยดูอ่ะ
มัน ใช่
ถ้าเป็นสีม่วงแปลว่าเป็นซากุระซากุระ
มันเทศสายพันธุ์ซากุระว่าสวยมากเลยใบมันสวยมากเลย
พี่เพลงนี่ค่ะ
นี่นะคะ
พี่เพลงยังไม่ใส่ ด้วยไอ้
สามสายพันธุ์ค่ะ อันนี้ก็ขานะคะที่ปลูกไว้ ต้องมาตัดต้นออกอีก
เดี๋ยวจะขุดขาไปต้มจิ้มน้ำพริกด้วย
บัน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 
ขุดขาอ่อนนะคะ
ขาอ่อนนะคะ
ระวังตัวหนูนะไม่
เอาหนูก็ระวังสิ
เด็กๆอย่ามาอยู่ข้างหลังแม่อีทนะ
หนูอย่าเดินมาใกล้สิ
มิวสิกมิวสิกมานี่
อย่าโดนหัวโป๊กเลย
มิวสิกมานี่
นั่งเล่นตรงนั้นไป
นั่ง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 
โอเคแบบ มันแตกหน่อเยอะมากเลยนี่แต่มันยังเล็กอยู่
เล็กๆเล็กๆใช่ไหมคะ
เออไหนเสียดูสิ แบบ ไหนมุกเสียดูสิ
พี่เห็นงูด้วยดูดูดู
แบบโอ้ยอลังการงานสร้างมากค่ะ
อะไร
กำลังขึ้น
คือแบบเยอะมากอ่ะ
พี่บอกว่างูแต่ไม่ใช่งูมันเป็นต้น
โอ้โห
ดูนะมันเป็นพี่จ๊ะ
หวานจ้วยๆหวานจ้วยๆนะคะเอาต้นไหนอีกอ่ะ
เหนียว
เม็ดเงินก็ตามมานะคะ
นะคะ
เงาเงา เหมียว
งู
เม็ดเงิน
ดู
คุยงู อันนี้เป็นเดอร์ปั้น
อันนี้เรา ลองคลุมผ้าดำนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นหญ้าเขาขึ้น ข้างๆต้นข่า ดูค่ะ ก็ดูสะอาดตาดีนะคะ ลองคลุม ตรงนี้ยังไม่ได้คลุมก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะเนี่ยนี่ จะต้องมาเกี่ยวหญ้าออก ถอนหญ้าออกตลอด แบบนี้มันก็โอเนาะอามีด
แบบนั้นจะดีกว่า
แบบคลุมผ้าดำ
มันก็ขุดไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่มันสะอาดด้วย
เด็กๆนั่งพักค่ะ ไหนคะ
คือแบบคือแม่โหยกำลังขึ้นแบบ สวยมากนี่ต้นอ่อนๆอ่อนๆนี่นี่สิ โห
ขึ้นเยอะเลยค่ะ
ได้น้ำฝนด้วยแล้วก็เราใส่ปุ๋ย ขี้ไก่ไว้ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะมัน ทีนี้มันก็แตกหน่อดีดี นี่ขนาด
สวยเลย
โตยังไม่เต็มที่นะเนี่ย ประมาณนี้แหละอร่อยดี โอ้ยแล้วเฮ้ยเนาะ
คนขุด
เสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่ค่ะ
ใช่ค่ะ มาแบบเปลือยๆเลยนะคะวันนี้ เพราะว่า มาตอนช่วงเย็นค่ะ แต่มันก็จะอบอ้าวนิดนึงเนาะ เหมือนฝนจะตก ดูท้องฟ้าค่ะ ครึ้มๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่ตกนะคะ ฝนไม่ตก ท้องฟ้าฝั่งนี้สวยดีนะคะ
กำลังงอก